สี่ เคล็ดลับเติมพลังบวกเพิ่มความสุขเมื่อมองโลกให้เป็น การพัฒนาความคิด ความรู้สึก และการเพิ่มพลังบวก ก็จะมีส่วนช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตและโลกให้กลายเป็นโลกใบใหม่ที่ดียิ่งกว่า เพียงแค่รู้จักมองโลกให้เป็น เข้าใจตัวเองมากขึ้นอีกนิด ข้อหนึ่ง มีความเข้าใจอย่างดีกับการเป็นไปบนโลก สามารถเผชิญหน้ากับความผิดหวังหรือสมหวังได้กับทุกๆเรื่อง หากชีวิตต้องพบเจอกับความผิดหวังบ้าง ความสมหวังบ้าง โดยควรมองให้เป็นเรื่องธรรมดา เพราะถ้าไม่พบเจอกับความผิดหวังเลย ก็คงจะไม่ได้เรียนรู้ถึงการใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ข้อสอง ยอมรับความจริง เป็นหนทางที่ดีที่สุดและทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ยากจนเกินจะผ่านพ้นไป ซึ่งผลดีของการเป็นคนที่สามารถยอมรับความจริงในทุกๆเรื่องในชีวิตได้ จะมีส่วนช่วยให้เราเข้าใจในเหตุและผลของทุกๆเรื่องราว รวมถึงทุกๆการกระทำที่เกิดขึ้น และสามารถแก้ไขปัญหาทุกๆเรื่องได้ด้วยดี ข้อสาม การมีความสุขอยู่รอบๆตัวในสิ่งเล็กๆ เพียงแค่ปรับเปลี่ยนมุมมอง ปรับทัศนคติ และปรับการใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมๆ เราอาจจะมองเห็นหลายสิ่งที่เคยมองข้าม ที่มีความหมายต่อจิตใจมากขึ้น และเรียนรู้ที่จะมองเห็นความสุขต่างๆ จากสิ่งรอบตัว เพราะความสุขที่เกิดขึ้นจากรอยยิ้มที่ออกมาจากใจ คือสิ่งที่เรียกว่าความสุขของมนุษย์ได้อย่างแท้จริง ข้อสี่ อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จงภูมิใจในตัวเอง ทั้งเรื่องหน้าตา ความรู้ ฐานะ และได้เกิดมาและไม่เสียเวลา เอาตัวเองไปเปรียบเทียบข้อดี ข้อเสียอยู่กับผู้อื่น แต่จงใช้ความรู้ ความสามารถ ให้กับเวลาทุกนาที ให้คุ้มค่าในการพัฒนาตัวเอง เพิ่มศักยภาพ เห็นคุณค่าในตัวเอง และให้อภัยตัวเองเสมอ เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จากสี่เคล็ดลับที่เติมพลังบวก เพิ่มความสุขได้ ก็อยู่ที่ตัวเราจะคิด พูด และลงมือทำแล้วเท่านั้น ก็จะเห็นผลลัพธ์ในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ เพื่อจะไม่พลาด พอดแคสต์การพัฒนาตัวเองครั้งต่อไป ก้าวสู่ความมั่งคั่ง ขอบคุณและสวัสดีครับ